สงครามการค้า
ครับ
ที่ทุกคนกังวลกันบอกต้องรอ สอง เมษายนนี้ทรัมป์เขาจะเอายังไงแน่ไทยเราก็เกินดุลเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรนะคะมีความเห็นจากดร.ศุภวุฒิสายเชื้อค่ะประธานสสชนะคะท่านบอกว่าไทยเนี่ยต้องรับมือกับภาษีของทางสหรัฐที่จะต้องมีการขึ้นภาษีนำเข้าอย่างแน่นอนนะคะซึ่งจะส่งผลกระทบลามไปจนถึงปีหน้าท่านก็มองว่าไทยเราเนี่ยกำลังเจอกับโจทย์ที่ท้าทายและเศรษฐกิจเติบโตช้านะคะเรื่องนี้ดร.ศุภวุฒิสายเชื้อค่ะประธานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสชท่านไปกล่าวปาฐกถาพิเศษ Next Move Thailand ในงานสัมมนาประชาชาติฟอรัม Next Move Thailand สองพันยี่สิบห้า ท่านบอกว่าไทยเรากำลังเจอโจทย์ท้าทายอยู่อย่างต่อเนื่องก่อนหน้าทรัมป์ สองจุดศูนย์ ก็คือเศรษฐกิจโตช้าเสียความสามารถในการแข่งขันผลผลิตภาคการเกษตรต่ำไหนเราจะเข้าสู่สังคมสูงวัยขาดแคลนแรงงานและเรื่องพลังงานรวมไปถึงความจำเป็นที่ต้องลงทุนเพื่อวัดผลกระทบจากภาวะโลกร้อนทั้งยังต้องไปลุ้นโจทย์ใหม่ สอง เมษายนนี้จากกรณีรัฐบาลสหรัฐโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะประกาศเก็บภาษีต่างตอบแทนจากประเทศต่างๆไทยเราก็อยู่ในบ่วงเนี้ยซึ่งต้องยอมรับว่าตอนนี้มีความไม่แน่นอนสูงมากเพราะการประชุมของเฟดคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาบอร์ดของเฟดเนี่ยเขายังปรับลด จี ดี พี เลยนะปรับลดลงจากเดิมคาดไว้นะ จี ดี พี ปีนี้สหรัฐจะโต สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังลดเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ท่านบอกว่ากรอบการขึ้นภาษีของทรัมป์นี่ก็ต้องติดตามแต่ก่อนอื่นนะคะไปฟังเสียงของดร.ศุภวุฒิกันก่อนค่ะ
เราได้เห็นแล้วว่าเขาเองเขาคิดว่าผลกระทบกับเศรษฐกิจเขาเนี่ยก็ยังมีเลย แต่สังเกตนะครับเขาคาดการณ์ว่า จี ดี พี จะลงเยอะกว่า ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่เราต้องมานั่งพิจารณาดูด้วย ว่าจริงๆแล้วถ้าประเทศที่เป็นประเทศใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ จี ดี พี โตดีที่สุดในโลก เทียบกับประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆ เขายังต้องปรับลงเนี่ย ผลกระทบมาถึงเราเนี่ยก็คงมีมาค่อนข้างแน่นอน
กรอบการขึ้นภาษีของทรัมป์ประกาศ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาบอกว่าประเทศไหนก็ตามเกินดุลการค้ากับเราถือว่าคุณเอาเปรียบสหรัฐแล้วก็มีคำสั่งที่สองต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์บอกว่าให้เก็บภาษีต่างตอบแทนไปคำนวณเลยว่าผู้ค้าต่างๆอ่ะเก็บภาษีจากสหรัฐมากกว่าเท่าไหร่และเราควรจะตอบโต้ยังไงไอ้ตรงนี้แหละค่ะที่ดร.ศุภวุฒิบอกว่ามีความไม่แน่นอนสูงค่ะ
น้องนุ่นฮะ อาจารย์ศุภวุฒิหน้าเด็กลงไหมมีความรู้สึกหน้าเด็กลงไหม
ดีค่ะเด็กลง
แกแก healthy นะช่วงนี้โอ้โหหกสิบกว่าแล้วนะ
อ๋อ ค่ะ
โอ้โหหน้าเด็กลงเมื่อเทียบตอนสมัยเป็นนักเศรษฐศาสตร์ตอนสมัยทำงาน full time นะผมว่าแกหน้าเด็กลงแข็งแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนได้
ค่ะ
healthy ได้เนี่ยผมว่าดี
ค่ะ
มาดูเรื่องของสองเมษาฮะ สองเมษาเนี่ยมันเป็นไฮไลท์ทุกคนทั่วโลกในมุมเศรษฐกิจหยุดดูนะฮะเขากำลังจะดูว่าทรัมป์จะทำอะไร
ค่ะ
และแน่นอนฮะเมื่อสักครู่นี้ในงาน สัมมนาเขาบอกแล้วว่าถ้าเกิดถึงสองเมษาและถ้าเกิดทุกคนมีการขึ้นกำแพงภาษีมันจะเกิดสงครามการค้า
ค่ะ
สงครามการค้าคืออะไรครับท่านผู้ชมฮะ สมมติประเทศสหรัฐขึ้นกำแพงภาษีจีนก็ตอบโต้ด้วยการขึ้นกำแพงภาษีนะครับพอตอบโต้ไปตอบโต้กันมาการซื้อขายระหว่างประเทศมันน้อยลง จี ดี พี ก็จะกระทบนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขากลัวกันนะครับอีกมุมหนึ่งก็มีครับนักวิเคราะห์ต่างประเทศบางคนก็อาจจะมองต่างมุมเขาบอกว่าไอ้เรื่องเนี้ยเขาดูกันมาตั้งนานละ
ค่ะ
มันอาจจะไม่กระทบแรงๆก็ได้แต่ตอนนี้ทุกคนทุกการลงทุน หยุดรอวันที่สองเมษายนหมด
อืมค่ะ
ตลาดหุ้นไทยวอลุ่มวันจันทร์เท่าไหร่รู้ไหม
ค่ะ
สองหมื่นล้าน
ที่เราคุยกันว่าโอ้โห น่าเป็นห่วง
สองหมื่นล้านเมื่อวานก็ยังประมาณสามหมื่นล้านเองมั้ง
อืมนะคะเงียบเชียวนะ
นะครับ ครับ